สวัสดีครับพบกับผมนะครับ คนสร้างบ้านอุดรธานี ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้างานบ้านหัวขัวนะครับอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีนะครับ ซึ่งบ้านหลังนี้ก็ใกล้เสร็จเต็มทีแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูพาไปรีวิวบ้านหลังนี้กันนะครับ เนี่ยอาจจะค่อยๆเดินหน่อยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกครับเฉอะแฉะไปหมดเลย มาหลังนี้ปุ๊บเจอก่อนเลยครับ หินกาบ บ้านหลังนี้แต่งด้วยหินกาบนะครับ สวยงามมาก ด้านนี้จะเป็นบันไดขึ้นหน้าบ้านนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นราวจับสแตนเลสนะครับ สวยงามมากเลย เข้ากับ หินกาบมากเลยครับ และส่วนหน้าบ้านเนี่ยจะเป็นประตูเข้าหน้าบ้านขนาดใหญ่นะครับ เป็นประตูไม้นะครับ สวยงามเลย ข้างบนจะเป็นฝ้าหลุมนะครับ มีไฟด้วย2หลุม เดี๋ยวผมขอเข้าทางหลังบ้านนะครับ เพราะว่าตอนนี้ช่างของเราทำงานอยู่นะครับ ไม่สะดวกเท่าไหร่ นี่ครับบรรยากาศการทำงานของช่างเรา ตรงนี้ผมรีวิวกันเลย ตรงนี้เป็นโรงจอดรถเดี๋ยวให้ดูขอให้ดูใหม่นี่ โรงจอดรถขนาดใหญ่จอดรถได้2คันเลยนะครับ ลึกมาก เห็นไหมครับ ตรงโรงจอดรถตรงนี้จะเป็นที่เก็บของนะครับ นี่ซึ่งเรา สามารถเอาของมาเก็บตรงนี้ได้เลย
98ครึ่งไอ้78ไอ้79ครึ่ง
นี่คือประตูหน้าบ้านนะครับที่ผมบอกเป็นประตูไม้ขนาดใหญ่นะครับและตรงนี้มีหน้าต่างบานกระทุ้ง2บานนี่ครับบานกระทุ้ง แบบนี้เลย สวยงามมาก นี่เป็นบริเวณห้องโถงของบ้านหลังนี้นะครับ นี่ครับด้านนู้นจะเป็นปลั๊กนะครับ สามารถวางทีวีด้านนั้นได้แล้วก็มีปลั๊กไฟมีอะไร ครบเลยนี่ก็เป็นหน้าต่างบานเลื่อนนะครับ ด้านนี้จะเป็นฝ้าหลุมนะครับ ฝ้าหลุมแบบซ่อนไฟสวยงามมากเลย นี่จะเป็นบริเวณชั้นหนึ่ง โอ้โหกระเบื้องบันไดสวยมากครับ ราวจับสแตนเลส สวยงามเดี๋ยวผมจะพาไปดูชั้นสองก่อนนะครับ ตามมาได้เลย นี่ครับบันไดสีสวยมาก ข้างบนนี่จะมีทั้งหมด2ห้องนอนนะครับขึ้นมาปุ๊บเราจะเจอห้องน้ำก่อน ผมให้ดูห้องทางซ้ายก่อน ห้องทางซ้ายนี่เป็นห้องนอนขนาดเล็ก มีหน้าต่างบานกระทุ้ง1บานแล้วก็มีบานสไลด์ บานเลื่อน วิวหลังบ้านของลูกค้าเนี่ยสวยงามมากเห็นไหมครับข้างหลังนี่เป็นทุ่งนาหมดเลย แล้วตรงเนี้ยจะเป็นครัวนะครับที่เจ้าของบ้านเนี่ยต่อเติมขึ้นมานะครับเรากำลังทำให้เสร็จเดี๋ยวผมจะพาดูข้างล่างทีหลังนะครับเดี๋ยวชมข้างบนก่อน หลังจากที่เราชมห้องนอนเล็กมาแล้วเนี่ย พอเรามาปุ๊บด้านซ้ายมือจะเป็นห้องน้ำครับ นี่คือห้องน้ำ สวยงามมาก กระเบื้องสีสวยมากเลยนะครับ และนี่จะเป็นห้องนอนหลักหรือห้องนอนใหญ่ของบ้านหลังนี้นะครับ นี่จะมีหน้าต่างบานกระทุ้งสองบาน แล้วตัวนี้จะเป็นประตู ห้องข้างหน้าเล็กๆเนี่ยเป็นห้องพระนะครับผม นี่คือห้องพระนะครับเจ้าของบ้าน request มานะครับ ห้องนี้อยากได้มาก สวยงามห้องพระ ห้องพระนี่จะเห็นวิวหน้าบ้านนะครับ เห็นไหมครับ ข้างหน้านี่ก็สวยงามเป็นไร่มันสำปะหลังนะครับ เขียวขจีไปหมด นี่หลังจากห้องพระปุ๊บแล้วก็ไปห้องนอนใหญ่ ข้างบนเนี่ยผมก็พาชมครบทุกห้องเลยนะครับ มีทั้งห้องนอน ห้องพระแล้วก็ห้องน้ำครบเลย เดี๋ยวเรามาดูทางลงบันไดกัน หลังเนี้ยบันไดสวยงามมากให้ดูครับมุมนี้สวยจริง ๆ กระเบื้องเนี่ยก็สวยนะครับ รับมาก รับกับบันไดมากเลยครับ กระเบื้องพื้นสวยงาม ห้องนี้ perfect มาก ข้างล่างนี่จะมีห้องนอนอีกห้องหนึ่งด้านซ้ายนะครับ ห้องนี้แต่ผมเข้าไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าเป็นห้องที่ช่างพักอยู่ ผมจะลงมาตรงนี้จะเป็นห้องครัว เราไปห้องครัวกัน นี่จะเป็นห้องครัวนะครับ มีซิงค์ล้างจานมีอะไรครบเลย มีเตา ห้องครัวนี่ก็จะมีห้องน้ำอีกห้องหนึ่งห้องนี้เดี๋ยวเรามาดูห้องน้ำกัน นี่เป็นห้องน้ำนะครับอันนี้ในบ้านตอนนี้ผมก็พาชมครบแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปชมหลังบ้านกันว่ามียังไงบ้าง ออกทางนี้เลยครับ นี่จะเป็นโซนต่อเติมที่ผมบอกนะครับ จะมีห้องห้องหนึ่งเป็นห้องเก็บของ แล้วก็โซนตรงนู้นจะเป็นซิงค์ล้างจานนะครับ แล้วก็ปูด้วยกระเบื้องสีเทาลายนะครับ สวยงาม บ้านหลังนี้เนี่ยเราก็เทฟุตบาทรอบบ้านเลยนะครับ สวยงามครับเดี๋ยวผมจะพาชมต่อเรื่อยๆนะครับ หลังจากที่ผมพาชมภายในบ้านแล้วนะครับ ตอนนี้ผมพามาดูโรงรถอีกครั้งหนึ่งครับ เป็นไงครับ กว้างขวางและยาวมาก จอดรถได้ถึง2คัน สวยงามจริงๆครับ บ้านหลังนี้ นี่ให้ดูบรรยากาศหน้าบ้านอีกรอบหนึ่งนะครับ บ้านหลังนี้เป็นกระเบื้องลอนคู่นะครับผม ซึ่งกระเบื้องลอนคู่เนี่ยจะอยู่ในงบที่เราให้นะครับ เดี๋ยวผมขอฝากติดตามเพจด้วยนะครับ คนสร้างบ้านอุดรธานี หรือใครที่อยากจะดูวิดีโอการรีวิวบ้านของเราเข้าได้ที่ YouTube ช่องคนสร้างบ้านอุดรธานีนะครับ TikTok Instagram เรามีหมดทุกช่องทางเลยนะครับ ใครสนใจอยากสร้างบ้าน ก็ติดต่อได้ทางเพจเลยนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ